nutpintochannel นัทปิ่นโตเขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ แค่เปิด Facebook แล้วพิมพ์ nutpintochannel พิมพ์เข้าไปเลย nutpintochannel เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามเรื่องต่างๆของผมได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตอบก็ตาม ขอบคุณครับ nutpintochannel
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม nutpinto ครับ ใน nutpintochannel วันนี้เราเล่น The Forest เวอร์ชันล่าสุดนะครับ 0.08d Doc นะครับ คลิปที่แล้วก็ 0.8 นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น 0.8d Doc คือมันมี A B C D มันไม่ยอมปล่อย 0.9 สักที แต่ข่าวดีก็คือว่าเวอร์ชัน0.09 นี้นะครับ ที่กำลังจะมาถึงในวันจันทร์หน้าเนี่ยนะครับ จะมีโหมด Multiplayer มาให้เราได้เล่นเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นกับเพื่อนในเกมนี้ได้แล้วนะครับ โอ้โห ตานี่ตั้งขึ้นมารอเลยครับ เฮ้ย บอกให้ตั้งแค่ตา เฮ้ย ลงไป ลงไป เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูครับว่า 0.09 ในวันจันทร์เนี่ย มันจะสนุกสนานแค่ไหน แต่วันนี้เรามาดู 0.08d เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าสู่โหมด Multiplayer กันดีกว่านะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับ 0.08d ก็มีการอัปเกรดค่อนข้างมากมายนะฮะ ตามที่ผมได้โพสต์ไว้ในแฟนเพจ ผมคงไม่สามารถจะพูดได้ทั้งหมด เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ แต่ที่แน่ๆก็คือหลักๆ มีการ fix bug ต่างๆนะครับ แล้วก็คนป่าเนี่ยสามารถเผาบ้านเราได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแต่ชีวิตก็น่าจะสนุกมีสีสันมากขึ้น เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองติดตามกันดูครับว่าจะเด็ดดวงแค่ไหน และจะเหลือบั๊กอะไรให้เราอีก ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ 0.08 d doc เราเกิดขึ้นมาที่เครื่องบินอีกครั้งหนึ่ง เรื่องการอัพไอเทมนะครับ การตีบวกไอเทมก็แก้ปัญหามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ work จริงหรือเปล่า ถ้าเราไปสร้างบ้านบนต้นไม้หลังไหน คราวนี้ถ้าเราฟันต้นไม้ทิ้งบ้านจะพังลงมาด้วยทันที แล้วเศษไม้ที่ตกลงมาไม่สามารถเก็บมาใช้ได้อีกนะครับ นี่เป็นการแก้บั๊ก <laughs> ให้ชีวิตเรายากขึ้น ในเรื่องของไอเทมก่อนเลยนะครับ มีอะไรเพิ่มมาไหม ไปดูกันทีละอย่าง กองไฟสีอันเท่าเดิม บ้านนะครับก็ เท่าเดิม ไอเทมอำนวยความสะดวก กำแพงบ้านต่างๆ ก็นี่อะไรวะเนี่ย Custom Foundation ครับ คืออะไรอ่ะ ยังกดไม่ได้ฮะ น่าจะเป็นไอเทมใหม่ครับ เห็นใช้ไม้ Infinity เลยนะครับ แปลว่าเราสามารถสร้างอะไรก็ได้ในรูปแบบที่เราต้องการนะครับ โอ้พระเจ้า โอ้มันตื่นตา อันนี้น่าสนใจนะ แต่ยังไม่สามารถจะกดได้จริงๆครับ ต้องรอก่อน นอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ หลักๆผมว่าแก้บั๊กในเกมมากกว่า โอ้ มีดอกทานตะวันด้วย โอ้โห ไอ เป็นผลไม้ที่มีพิษนะครับ ไอเม็ดดำๆเนี่ย ดูเหมือนภาพก็จะปรับปรุงขึ้นเล็กน้อย ตามสไตล์เขาเขาชอบปรับพวกแสงพวกอะไร อ๋อ อีกไฮไลท์หนึ่งเขาบอกว่าเราสามารถฟันสัญลักษณ์คนป่าทิ้งได้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าไล่ที่นะ เผาไล่ที่กันได้ครับรอบนี้ งั้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจริงหรือเปล่า เรามาตามหาสัญลักษณ์คนป่ากันก่อนเลย ชีวิตมันต้องเดินตามหาสุสาน สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ต้องการอัพอาวุธดูครับว่ามันแก้บั๊กจริงหรือเปล่า แต่เรื่องฟันต้นไม้นี่ท่านจะแก้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วแม่งกว่าจะฟันต้นไม้ได้ ดูเหมือนเสียงฟันต้นไม้จะกระแทกดังขึ้นครับ ปัก เออ เออ เอาเว้ย ต้องอย่างนี้ดิ ไม้ลั่น multiplayer ถึงจะมันครับ ต้องมีรสมีชาติหน่อยนี่เดี๋ยวไปดูริมทะเลกันครับงั้นเราสร้างบ้านแถวแถวชายหาดดีกว่าครับเพราะว่าแถวชายหาดเนี่ยจะมีคนป่าเยอะอยู่แล้วก็จะได้เจอกับพวกสัญลักษณ์ต่างๆนะครับที่ คนป่าสร้างเอาไว้เราจะได้ลองทำลายดูด้วยว่าทำลายได้จริงหรือเปล่าขวานไม่ค่อยคมเลย เดี๋ยวเราอัพ item ก่อน นี่ครับฟันแล้วก็อันนี้ ปิ้งปอง เดี๋ยวดูว่าคมขึ้นจริงหรือเปล่า บอกว่ามีอาวุธใหม่ด้วยนะครับอาวุธใหม่ที่ว่าเนี่ยเป็น ระเบิดเวลาที่สามารถทำเป็นกับระเบิดได้คนป่ามาแล้วครับผมได้ยินเสียง นั่นไง2 3ตัวครับทั้งหมดไม่นะลองดูหน่อยดีกว่าว่าจะแก่กล้าขึ้นหรือเปล่า โอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเสียงเพลงมันเปลี่ยนไปขนาดนี้อะไรยังไง คือเหมือนจะไม่ได้มีแค่นี้นะครับทำไมมึงต่อยกูไม่โดนเนี่ยกูอยู่เฉยๆเนี่ย ดูมันเด็ โอเค นี่หน้าตาโคตรน่ากลัวเลย อันนี้เป็นพวกผีดิบนะครับ ผีดิบกินเนื้อบ่อยยั่นครับแค่อยากดูเฉยๆว่า ฝีมือพัฒนาขึ้นบ้างหรือเปล่า โอ้ย ทำไมเลือดแม่งสีดำวะ นี่แน่อัพอย่างเดียวตอนนี้ ตีบวกอาวุธก่อนครับบวก6แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรดีขึ้นไหมกับชีวิตเราผมก็จะไม่สร้างอะไรจริงจังมากนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันจันทร์มันก็อัปเดตอีกแล้วเราก็ต้องไปเริ่มใหม่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเน้นไปที่การอัปเดตแล้วก็มาเจอถ้ำแล้วว่ะ เดี๋ยวเราเข้าถ้ำ โอ้โหเรี่ยวแรง ทำไมมันฟันช้าจังเลยอ่ะ ฮะอาวุธดีขึ้นแล้วมันจะฟันช้าเหรอไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนั่นครับคนป่าตัวจริงมาแล้ว ทดสอบระเบิดขวด เดี๋ยวเราจะทดสอบทุกอย่างเลยครับวันนี้ทดสอบขวานด้วย ขวานไฟเดี๋ยวเราเริ่มที่ระเบิดขวดก่อนนะครับ Come on baby Hi นี่ครับ ตามด้วยขวานไฟ ไอ้เอ้ยทำไมไม่จุดอ่ะเฮ้ย มาแล้วครับ ขวานไฟ ไอ้เชี่ยแม่งวิ่งหนีโคตรเหี้ยเลย อะไรวะ
ขวานไฟ ไอ้เชี่ยมันวิ่งหนีโคตรเหี้ยเลย
นี่ครับแล้วโดนไฟไหม้ไปปุ๊บศพหายเหมือนเดิมนะครับ แม่งวิ่งหนีเลยอ่ะโคตรป๊อตเลยถ้าเราจุดไฟที่ขวานมันวิ่งหนีเราเลยครับดูเหมือนจะฉลาดขึ้นเล็กน้อยนะเนี่ยไอ้เชี่ย กวนตีนเสียผ้าไปฟรีๆเลยครับเออเว้ยแล้วนี่ตอนนี้ศพปลาวาฬ3ตัวนะครับก็ลอยเกยตื้นอยู่ที่นี่แล้วแวบลงไปดูปลาฉลามกันหน่อยไหมว่าน้องเขาแบบว่ามีชีวิตการเป็นอยู่ไงบ้างเราไม่ได้ลงมาเล่นกับฉลามมานานมากแล้วนะครับเดี๋ยวจะแวะลงไปดูให้นะครับว่าน้องฉลามของเรากินดีอยู่ดีหรือเปล่า Every day waiting for you แต่เราก็ยังฆ่าฉลามไม่ได้อยู่ดีนะครับอันนี้น่าเสียดายเหมือนกันดึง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 ไอ้เหี้ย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  เลี้ยวลง ฉลามตัวสีดำนะครับตอนนี้ not good มาผิดเกมหรือเปล่าอันนั้นมันเกมเดฟนะ not good ดึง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 ตัวโคตรใหญ่เลยน่าเอาฉลามตัวนี้นะครับในเกม Forest ไปปล่อยในเกมเดฟเนี่ยรับรองเฮ้ยอึ๊ส จะถึงฝั่งแล้วเฮ้ยล่อฉลามขึ้นฝั่งได้ป่ะ ดึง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  มันจะขึ้นป่ะ นี่ผมถอยละ เฮ้ย จะถึงฝั่งแล้วเฮ้ย ขึ้นป่ะ เฮ้ย ฉลามขึ้นฝั่งเว้ย เฮ้ยแล้วไงอ่ะฟันได้ป่ะ ฟันได้ป่ะ นี่ครับ อ้าว อะไรของมันวะ ฉลามขึ้นฝั่งแล้วก็หายไปในทะเลทรายอันนี้ครับน้องปลาของเราตัวใหญ่เชียวอ๋อถ้าฉลามขึ้นฝั่งมันอาจจะขึ้นไปเกยตื้นเหมือนปลาข้างบนนั้นนะครับเฮ้ยผมเจอนั่นแล้วสัญลักษณ์คนป่าเราจะต้องทำให้ได้ครับ เอาใหม่ครับซ่อม จุดไฟ นี่ล่ะ ขวานไฟ ใช้ได้ เดี๋ยวดูครับว่าพังสัญลักษณ์คนป่าได้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ครับเป็นสัญลักษณ์ที่คนป่าทำไว้ครับ ไหนบอกพังได้ไง เผาเหรอ มีขวดไว้ทำไมวะ ไหนบอกพังได้ไงงั้นเดี๋ยวลองดูครับว่ายังไงหรืออาจจะต้องใช้อย่างนี้ จุดไฟก่อน อ้าว มีหอยหลอด นี่ครับ ก็ไม่เห็นได้เลยนี่โกหกหรือต้องอันนี้ <laughs> นี่ไงได้จริงด้วย โธ่นึกว่าหลอกกันนะครับสามารถพังได้จริงครับได้บางอันพระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ได้ทุกอันครับอันที่เป็นหัวคนเสียบอ่ะจะได้เดี๋ยวจะลองเดินไปฟันดูนะครับอันที่สูงสูงเนี่ยอันนี้พังได้ไหม อันนี้น่าจะได้ครับนี่พังให้หมดเราจะสร้างที่ตรงนี้ เอ๊ะนั่นขวานใช่ไหม เฮียเวอร์ชันนี้นะครับศัตรูจะไม่นอนกลางป่าเวลากลางวันกูเห็นนอนเกลื่อนเลยเฮียผู้เล่นสามารถทำลายสิ่งก่อสร้างของคนป่าเฮียเพิ่มแอนิเมชันเวลาวิ่งเฮียแก้ไขเสียงเวลาสายฟ้าฟาดเฮียตัดแก้ไขศัตรูให้เผาสิ่งปลูกสร้างเราได้เรายังไม่ได้สร้างอะไรให้มันเผานะครับ
เฮีย
ใช้ธนูกันดีกว่าเริ่มจากการยิงนกตัวนี้ก่อน นี่ ใครว่าไม่แม่นเฮ้ย ยิงนก เก็บธนูไว้เล่นก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปยิงคนป่ากันเพื่อดูว่า damage ของธนูที่เวอร์ชัน 0.08d มอบให้เรานั้นจะคุ้มค่ากับการยิงเล่นหรือไม่เป็นธนูที่ไม่มีความแหลมคมอะไรนะสังเกตก็คือแม่งเป็นแบบแค่กิ่งไม้ธรรมดาก็ไม่รู้ว่ามันจะยิงเข้าแล้วมันจะเจ็บตรงไหนช่วยทำเป็นหัวธนูให้นิดนึงฉายาโรบินฮูดไม่ได้ได้มาแบบความฟลุกนะครับข้างล่างทั้งหมด5ตัวเราจะยิงไกล เฮ้ยอย่าวิ่งดิ นู่นครับระยะทาง300เมตร มีแต่ตำนานเท่านั้นแหละครับที่จะยิงโดน ลุย ต้องโดนสักตัวนึงเดี๋ยววะ อุ้ย อ๋อมันไม่ได้ตรงตลอดว่ะลูกธนูแม่งยิงเอียงไปตามลมนะครับเราจะเข้าไปใกล้ขึ้นโอกาสมีครั้งเดียว ยิง ลูกธนูหมดแล้วอ่ะมันลุมกินศพกันเหรอ อ้าว โทษทีปาไม่โดน นี่ครับ ไม่ไปให้หมดเป็นยังไงล่ะคงจะปวดแสบปวดร้อนสินะอุ้ยเห็นแล้วร้อนแทนเป็นผลของการที่มึงไม่ยอมตายด้วยธนูของกูเนี่ยแหละมึงก็ต้องตายด้วยไฟอันร้อนแรง
อันร้อนแรง
อัพขวานใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นมาอีกเห็นน้องคนนึงบอกว่าถ้าเราอัพเยอะๆเนี่ยนะครับฟันทีเดียวตายเลยนะครับคนป่าจริงเหรอหลอกกันเนี่ยยิบแปล ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับผมตัดสินใจว่าผมจะสร้างบ้านหลังเล็กเอาไว้เพื่อ ทดสอบดูว่ามันจะมาเผาบ้านเราจริงหรือเปล่าเป็นแค่สันนิษฐานนะครับแต่ว่าในอัปเดตบอกว่าจะมาเผาก็เดี๋ยวกูสร้างให้เสร็จก่อนแล้วมึงค่อยมาได้ไหม รีบเหรอ ยังสร้างไม่เสร็จเลย แดกก่อนแล้วไอ้เหี้ยเร็ว อย่าพึ่งจ้าขอเวลาพี่ก่อน ไปตามพ่อมาก่อน ครั้งที่แล้วสร้างไอ้บ้านหลังเนี้ย สร้างปุ๊บ เข้าไปอยู่ในบ้าน โดนมันตีตาย ตีตายจากนอกบ้านนะ ไหนมาเผาให้ดูหน่อยดิมันยังไง ฟันเองพังไหมไม่พังครับไหนอ่ะไอคนที่จะมาเผาอ่ะ นี่บ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปอยู่ในบ้านครับเผื่อมันอารมณ์เคิร์มจะมาเผาบ้านเรา โอเคปิดแล้ว Hello come here เข้ามาเลยตรงนั้นมีคบไฟอะไรด้วยวะ เราไม่ได้จุดนะตรงนั้นน่ะ กูให้มึงมาเผากู ให้มึงมาโดนเผา โอ้ยสมองเฮ้ยทำไมบ้านเปิดวะ ประตูบ้านแบบนี้นะครับโคตรปลอดภัยเลยเฮียไม่แปลกหรอกที่กูตายเกมที่แล้ว มึงแบบมีระบบล็อกแบบไอ้นี่หน่อยได้ไหม ดูดิ <laughs> เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ยทำไมหรือสร้างใหญ่ไม่พอก็เลยไม่อยากจะมาเผานั่นน่ะศพไปกินสิหิวก็ไปกินศพอย่ามายุ่งกับกูกูขวานระดับกลางนะเว้ยอัปเกรดมาด้วย ตีแรงมากด้วยบอก นี่ แรงสุดๆอ่ะ ขนาดกูฟัน6ทียังไม่ขาดเลย สุดๆอ่ะเราจะสร้างอีกสักนิดแล้วกันนะครับดูซิว่ามันจะมาเผาจริงหรือเปล่าไฟก็ดับฝนก็ตกนั่นไง กินกันแล้วครับ กินไปสิ ไม่ได้จะทำอะไรมึงเลย แค่มาดูมึงกินเฉยๆบ้าปะเนี่ยฮะ อุ้ย ขี้งกไม่เห็นมาเผาบ้านเราเลยอ่ะใช่สิบ้านมันเล็กนี่ คงจะไม่สาแก่ใจ งั้นเดี๋ยวสร้างอย่างอื่นให้เผานะครับท่อนไม้ของเวอร์ชันนี้มันมองไม่ค่อยเห็นเลยพูดจริงปกติมันต้องเห็นเป็นเงาเรืองๆนะนี่ไงยังมี bug อยู่ครับ bug การฟันต้นไม้นะครับยังอยู่คือถ้าเราจุดไฟไปด้วยฟันไปด้วย จะกลายเป็น bug ขึ้นมาทันทีเลยเหรอ เนี่ยจริงด้วยทางแก้คือต้องเก็บ item ก่อนครับ แล้วหยิบ item ขึ้นมาใหม่ แบบนี้บางทีมันจะติดนะครับติด bug บางอย่างที่แบบทำให้เราไม่สามารถฟันต้นไม้รัวๆได้อันนี้ก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับหมายถึงคนทำเกมนะไม่ใช่ผมมันจะ multiplayer แล้วใครสนใจอยากจะเล่น multiplayer กันทักมานะครับผมไม่ตอบครับทักมา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอาจจะต้องขอความร่วมมือเพื่อนๆที่มีเกมนะครับเราลองมา test กันสักคลิปหนึ่งนะครับจะได้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นด้วยว่า multiplayer เป็นยังไงแต่ไม่ต้องห่วงครับผมไม่อู้งานแน่นอนเพื่อนๆก็ฟันต้นไม้ไปครับเดี๋ยวผมนั่งหาปลาหาอาหารให้รับรองเสบียงไม่ขาดนะครับตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอกระต่ายหรือตัวเหี้ยเลยเนี่ยคิดดูดิเสบียงไม่ขาดแน่นอนครับเฮ้ยกูแดกอะไรเนี่ยในเกมเนี้ยฮะมองไม่เห็นเลยครับของกินน่ะเห็นแต่ปลาแดกกันให้ไอโอดีนขึ้นไปเลยคอพอกเลย อ่ะเนี่ยสิ่งก่อสร้างมึงมาเผา คนป่าไม่มาเลยอ่ะ เหงาจังทดสอบการทำลายกำแพงครั้งที่1โอ้สามารถเก็บได้นี่ โธ่ครั้งที่แล้วเก็บไม่ได้ครับดีมากเลย ดีมากเลยพวกเราดีมากเลยพวกเราทุกคนนะอย่างนี้ค่อยมีกำลังใจในการเล่นหน่อยอัปเดตมานะฮะ จริงๆแล้วในภาพรวมก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเท่าไหร่หรอกเพียงแต่ว่าเขาแก้บั๊กแล้วก็เพิ่ม detail เล็กๆน้อยๆเข้ามาพฤติกรรมคนป่าเผาบ้านนี่ยังไม่เจอนะครับเป็นเพราะเรายังไม่เจอคนป่าด้วยแหละไฟฉายเบาเบากว่าเดิมป่าวะเฮ้ยไม่ค่อยสว่างเลยสวัสดีพี่ ผมมาแล้วครับ เดี๋ยวก่อนพี่แป๊บนึง พี่ครับ พี่เดี๋ยวก่อนครับผมมาหา สิ่งใหม่ครับพี่อ้าวเฮียไปไหนแล้ววะ ได้ยินแต่เสียงยิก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 ครับ โอเคยังอยู่นะยังอยู่ดีนะครับพี่ทักทายครับทักทาย ทักทายครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆครับความหวังของผมมาแล้วหวังว่ามันจะมาเผาบ้านผมให้ดูสักครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กัน ผมปาก้อนหินใส่มันก่อนครับ นี่แน่ธนู ไม่มีลูกชีวิตนี้ลำบากยิ่งนัก ไม่มีลูกก็ต้องปั๊ม หาผู้หญิงมาให้ข้า ข้าจะทำลูกธนู ถ้าทำลูกธนูได้ก็ต้องซ้ำกับธนูนะครับ <laughs> ไอ้พวกคนป่าล้อมหนึ่งไม่มีใครถือคบไฟเลยเหรอ ไม่ถือคบไฟแล้วกูจะให้ใครมาเผาบ้านอ่ะงั้นยืนนิ่งๆแป๊บนึง เฮ้ย เผาขนขนาดนี้ ไม่โดนก็เฮี้ยแล้ว นี่ครับ กลางหน้าอก โอ้โห กูก็โดนกลางหน้าอกเหมือนกัน ตายเลยครับ2ที นั่นอะไร หินรูปปลักขิกเล็กเรียวแหลม ตรงนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยครับ เป็นโซนถ้ำเปียก ยังไม่เห็นนะครับ เพราะเราคานเข้ามา ไม่ล้างตูดนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย เนี่ยฮะ แล้วก็ไม่มีไข่ น่าจะตอนไปแล้วครับ เป็นพวกคนป่าขันทีนะครับ ขันทีก็จะไม่ดังมาก ถ้าขัน 3-4 ทีเนี่ย รับรองว่าอาจจะโดนข้างบ้านด่าได้ ตลกเฮียทดสอบฟันดูครับ ไอ้เฮียไม่ตายด้วย เป็นการต่อสู้ในน้ำครั้งแรก มันที่ไหนวะเนี่ย ในถ้ำมีน้ำด้วยเหรอ เป็นโซนใหม่ของถ้ำครับ ขนลุกอะพูดจริงๆปวดขี้สัตว์อะโอ้ยังอยู่กันอีก นี่ไม่คิดจะทำมาหากินเลยใช่ไหม นี่ไง นี่ไง ไม่โต้ตอบเหรอ ซาดิสงั้นเหรอ ไม่ทำอะไรเราเลยครับ เราก็มีเวลาเดใช้ขวานใหญ่สุดไปเลย ไอ้ ฟันหักเอ้ยใจเย็นใช้ขวานใหญ่แม่งโกรธไปใช้ขวานเล็กๆไม่โต้ตอบไป สงสัยจะแรงเกินไปขอโทษที นี่ฮะ จมน้ำ จมน้ำ ไม่ต้องคานหนี นี่ไง ล่วงมาแล้วหนึ่ง รู้สึกจะมี4ตัวเลยนะครับเนี่ย ไม่ล่วงเว้ยเฮ้ยมันโคตรอึดเลย โอ้โห นี่กูใช้ขวานใหญ่นะเนี่ย ไม่ให้เกียรติกันเลยเหรอไม่ตายเว้ย นี่ผมใช้ขวานใหญ่สุดนะครับ ไม่ตายครับ โคตรอึดเลย ไม่แปลกหรอกถ้ากูเข้ามาในถ้ำแล้วกูจะตาย นี่รู้สึกจะมีบั๊กครับ มันเลยไม่เห็นเรา แล้วก็ไม่ทำอะไรเราเลย ดูเด เอ้ยโห ให้เกียรติกันบ้าง เวลาพูดกับคนดูไปอย่างหนึ่งอ่ะ อย่าทำอีกอย่างหนึ่งเข้าใจไหม เอาขวานพันผ้าไป ขวานเพลิง ฟันสิพ่อ ไม่ฟันวะ โคตรช้าเลย โหดจริงๆ เรียบร้อยครับ เวอร์ชัน 0.08d ผมว่ามันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบแตกต่างหรือใหม่อะไรขนาดนั้นน่ะ ก็เดี๋ยวรอ 0.09 วันจันทร์นะครับ มันจะเป็น เวอร์ชันที่สามารถเล่น multiplayer ได้แล้วนะครับ น่าจะสนุกแน่ๆ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย <laughs> เรียบร้อยไปหนึ่ง มันอยู่ไหนกันวะ อยู่ในนี้เหรอ เฮ้ย ได้แล้ว อย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งตัวครับ นี่ผมเล่นกระแทกมือถือกระเด็นหลายทีแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้